สวัสดีค่ะพบกับเซลต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลต้าอยู่ที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ใครสนใจนะคะ รถยนต์นะคะกระบะ4ประตูนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า ไม่ควรพลาดนะคะคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถ TOYOTA REVO 4 ประตูนะคะ เครื่อง 2.8 ค่ะ ตัวนี้เป็นขับ 4 ด้วยเกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถที่ลูกค้าตามหากันค่อนข้างเยอะ และหายากมากๆค่ะลูกค้านะใครสนใจนะคะนี่เลยนะคะ ติดต่อเซลต้าได้เลยนะคะ ลูกค้าตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น TOYOTA REVO 2.4 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยค่ะ ปี 2019 นะคะ ขับ 4 เกียร์ออโต้ค่ะ 4 ประตูนะคะ ลูกค้าตัวนี้มีแครี่บอยด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ค่ะ มีไฟ daylight นะคะส่องสว่างนะคะ โอ้นะคะ ในที่มืดด้วยนะคะสำหรับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้า มาพร้อมด้วยกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ลูกค้าแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้า LED นะคะ ลูกค้านี่นะคะ สภาพบอกได้เลยว่า เกินราคานะคะ ตัวนี้เป็นป้ายทะเบียนของกรุงเทพแล้วนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ลูกค้าเป็นสีที่ นะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ยิ่งใช้ยิ่งใหม่นะคะ ลูกค้าดูตาไฟนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ส่องสว่างในที่มืดมากๆเลยนะคะ ลูกค้าตาไฟใหม่และสวยมากๆค่ะ มาพร้อมกับแม็กเดิมเลยนะคะยางจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าแม็กจากศูนย์ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็นะคะนี่ไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้าอยู่ที่กระจกด้านข้างนะคะ กระจกนะคะ เป็นตัวโครเมียมนะคะไฮลักซ์นะคะ ลูกค้าเครื่อง 2.8 ค่ะ ลูกค้าที่จับประตูโครเมียมสวยงามค่ะ ลูกค้านี่ นะคะสี่ประตูสวยงามนะคะ นี่มีแครี่บอยนะคะ ลูกค้าไม่ชอบแครี่บอยก็สามารถถอดออกได้นะคะ อันนี้เราได้มากับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าแค่แครี่บอยเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 20,000 บาทนะคะ สภาพดีขนาดนี้นะคะ ลูกค้า นะคะ อย่างที่บอกตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง เป็นขับ4นะคะ ลูกค้าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หายากนะคะ เราเพิ่งได้มาแล้วก็มาไวไปไวมากๆค่ะ ลูกค้า มีกล้องหลังด้วยนะคะ ที่จับประตูนะคะ ของด้านหลังก็เป็นตัวโครเมียมด้วยค่ะ กล้องถอยหลังค่ะ ตัวที่บอกตัวนี้เป็นตัวท็อปยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ลูกค้าช่วงล่างแน่น นี่ค่ะ ลูกค้า ช่วงล่างดีมากค่ะเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว G นะคะ ลูกค้า ตาไฟใหม่และสวยมากๆนะคะ นี่ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาชมรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะร้านเราอยู่กรุงเทพหนองจอกนะคะ ลูกค้าเปิดทำการทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะ ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์ให้ฟรีด้วยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถแค่ 10,000 บาทนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างค่ะสำหรับเจ้า Hilux Revo 2.8 4x4 ตัวนี้นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ เลขไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ สามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ ลูกค้านี่แล้วก็พวงมาลัยนะคะออปชันต่างๆนะคะ ลูกค้าพวกฟังก์ชันต่างๆนะคะ ปุ่มรับสายวางสายเพิ่มเสียงกดเสียงได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า วิทยุ CD MP3 นะคะ DVD นะคะ Navigator นะคะ ตัวนี้นะคะ Air Auto นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ Airbag ABS นะคะ ลูกค้าครบนะคะ ภายในจะเป็นสีดำค่ะ ลูกค้า เบาะจะเป็นสีดำนะ แล้วก็ส่วนหลังคาส่วนอะไรเงี้ยก็จะเป็นสีออกสีเบจนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะหลักๆเลยนะคะนี่ เบาะคนขับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้า น็อตเดิมฝากระโปรงเดิมนะคะ ลูกค้า หรือลูกค้าท่านใดอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์เซลต้าจากเบอร์โทรได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นปุ่ม push start ลืมไปเลยนะคะ ลูกค้า หรือลูกค้าท่านใดอยากจะเข้ามาชมรถก็มาได้เลยค่ะ นี่ประตูนะคะ นี่สัญลักษณ์ของประตูนะคะ อาจจะเห็นเลือนลางบ้างค่ะ ตัวนี้เป็นประตูของแท้นะคะ กระจกไม่มีแตกแน่นอนนะคะ จากศูนย์เลยค่ะ ลูกค้า ภายในกว้างขวางนี่นะคะ เบาะภายหลังข้างหลังนี่แทบจะไม่มีการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าใหม่มากๆจริงๆค่ะ นะคะนี่ แอร์ด้านหลังนะคะบอกได้เลยว่าไม่มีการใช้งาน ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เซลต้าได้เลยค่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลูกค้าตัวนี้เป็น TOYOTA REVO 2.8 นะคะ 4x4 4 ประตูเกียร์ออโต้ปี 2019 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถ มาจับมาจองได้เลยนะคะ จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าจะไปดูรถคันไหนดีสำหรับวันนี้ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ